สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะคะ มาด้วยหน้าเด้งฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สาวเกาหลีอย่างเดียวนะคะ สาวใต้สาวตรังบ้านเราก็สวยได้นะคะ ทุกๆจังหวัดสามารถสวยได้เลยนะคะ ถ้าใช้ตัวนี้ของพี่หวานนะคะ ASA สรรพคุณช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่หวานแนะนำนิดนึงนะคะ บอกเลยว่า ASA ตัวนี้นะคะ ช่วยปรับเซลล์ เซลล์ที่ตายแล้วรอยหมองคล้ำโดนแดดโดนลมโดนขี้ฝุ่นมานะคะ หลุดหมดนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าฉ่ำหน้าเด้งหน้าตึงนะคะ สารสกัดจากกรดผลไม้แค่ 3% เท่านั้นนะคะ หมองคล้ำรอยดำริ้วรอยได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้พี่หวานได้ทา ASA ทิ้งไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีหรือว่า 30 นาทีนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใช้เองที่บ้านแล้วก็ทำเองที่บ้านได้เลยนะคะ เมื่อกี้พี่หวานทาทิ้งไว้นะคะ หน้าก็จะดูตึงๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทาไว้แล้วนะคะ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราสังเกตว่า ASA แห้งแล้วนะคะทำงานแล้วนะคะ เราก็ใช้มือนะคะขัดเลยนะคะ ขัดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หวานขัดให้ดูนะคะ ก็จะหลุดเบาๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปลัดเซลล์เลยนะคะ กรดจากผลไม้แค่ 3% นะคะ ขวดละ 550 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็ขัดถูไปเรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่า ASA ตัวนี้นะคะ ช่วยยกกระชับริ้วรอย ร่องแก้มร่องน้ำหมากได้หมดนะคะ หลังจากที่เราทาทิ้งไว้นะคะ เราก็ขัดถูแบบนี้เลยนะคะ ขัดไปพร้อมหน้าเด้งไปในตัวเลยนะคะ พี่หวานเองก็เป็นฝ้าแล้วก็เป็นกระนะคะ นะคะ มันก็จะหลุดออกมาเป็นขุยๆนะคะ เพราะว่าเซลล์รอยหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวลอกหน้านะคะ แต่เป็นตัวปลัดเซลล์ชั้นนอกไม่ทำให้อันตรายนะคะ ไม่ระคายเคืองนะคะ หลังจากที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ปลัดเซลล์ชั้นนอกรอยหมองคล้ำให้หมดนะคะ เห็นไหมคะ รอยดำรอยขี้ไคลนะคะ อะไรที่อยู่ใบหน้าเราก็จะหลุดหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะหลุดแบบว่าหน้าจะใส หน้าขาวพร้อมฉ่ำพร้อมเด้งนะคะ ที่สำคัญนะคะ หน้าเราจะตึงนะคะ หลังจากเราใช้ SA นะคะ เราต้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าทุกอย่างเราต้องใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ พอเราใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ หน้าก็จะใสแบบเบาๆ ใสแบบเด้ง ลูกค้าโอ้ยบางคนอยากหน้าเด้งเลย หน้าเด้งเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรแรงๆนะคะ อย่างนี้ก็เด้งนะคะ แต่เราต้องใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เห็นไหมคะ หน้าผากนะคะ ก็จะดูตึงนะคะ เวลาขัดนะคะ เราก็ถูปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องตะหนงตะหนอมมากนะคะ เพราะว่าเราไม่มีสารนะคะ มีอย.รับรองเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าก็จะดูใสแล้วก็ดูเด้งนะคะ กัดไปนะคะ เด้งไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราปลัดเซลล์ให้หลุดแล้วนะคะ เราควรใช้อะไรให้ควบคู่กันนะคะ ผิวถึงจะสวยแล้วก็ฉ่ำเด้งนะคะ ลูกค้า ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราใช้ถูกต้องและก็ผสมผสานอย่างลงตัวนะคะ ลูกค้ารับรองเลยว่า ลูกค้าก็จะได้หน้าสวยและก็หน้าเด้งหน้าใสนะคะ เพราะของเราไม่มีสารเลยนะคะ ทีนี้พี่หวันมาแนะนำกันนะคะ <coughs> อันนี้เอาของที่เราใช้เองอยู่ ตัวนี้นะคะเป็นตัว lifting นะคะ หลังจากที่เรามาร์ก SA เสร็จนะคะ เรากัดถูเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัวบำรุงได้เลยนะคะ พี่หวานลืมเอาช้อนมา
How much I've been loving you. Tell me.
พี่หวานเองเป็นคนผิวแห้งมากนะคะ ทีนี้ในการที่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ผิวแห้งมากนะคะ พี่หวานแนะนำเลย อยากให้ลูกค้านวดนะคะ หลังจากที่เราปลัดเซลล์ด้วย SA แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะนวดเบาๆนะคะ ตัว lifting ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างมาดูกันนะคะ lifting ตัวนี้สารสกัดจากกาวเครือ สาหร่ายแดงนะคะ จากแอตแลนติกนะคะ น้ำมันโจโจบานะคะ ข้าวเหนียวไทยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะบำรุงได้ดีสุดยอดนะคะ ผิวแห้งผิวมันใช้ได้หมดนะคะ เน้นในการยกกระชับหน้าเด้งนะคะ ทาแล้วหน้าจะเด้ง กักความชุ่มชื้นนะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ เวลาใช้นะคะ กลางคืนนะคะ ทากลางคืน ตื่นมาตอนเช้านะคะ หน้าก็จะดูผ่องนะคะ เพราะว่าเขาจะกักความชุ่มชื้นนะคะ เน้นในการยกกระชับนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรตัวไหนนะคะ การบำรุงสำคัญที่สุดนะคะ ฝ้ากระนะคะ ถ้าเราบำรุงอยู่สม่ำเสมอนะคะ ฝ้ากระก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะคะ
Can't hide.
เนื้อครีมแบบละมุนมากเลยนะคะ
Let me hold you tonight.
เห็นไหมคะ ถ้าเรายิ่งนวดมันก็จะยิ่งตึง ยิ่งนวดก็ยิ่งกระชับนะคะ บอกเลยพี่หวานก่อนนอน พี่หวานจะนวดสักพักหนึ่งนวดแบบนี้นะคะ
I've been loving you. Tell me you'll be mine. Gonna
พยายามนวดขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตาสองมือ พยายามนวดขึ้นแบบนี้นะคะ
I'll be with you no matter what happens. I'll be there by your side.
วิธีทาของพี่หวานนะคะ
Here in my arms, I will promise
นวดให้จนรู้สึกว่าแห้งเลยนะคะ พอนวดแห้งปุ๊บเราจะรู้เลยหน้าเราก็จะตึงนะคะ
Dreams come true. I will give you
เห็นไหมคะ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องไปโบไปเบอร์อะไรนะคะ เราแค่ดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตอนนี้พี่หวานก็ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ชุดละ 1,000 บาทนะคะ หรือเราจะแยกซื้อก็ได้นะคะ ตามสะดวกของลูกค้านะคะ แต่บอกเลยว่า เห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอน พี่หวานจะเป็นคนผิวแห้งมากนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ผ่านการเลเซอร์มา ผ่านการใช้ครีมแรงๆมานะคะ บอกเลยว่าได้ผล 100% นะคะ ไม่ได้ผลคืนได้เลยนะคะ แพ้ก็มาคืนได้เลยนะคะ หลังจากนี้เสร็จนะคะ เราก็มาทาด้วยเบสนะคะ เบสแป้งกันแดดผสมบำรุงผสมรองพื้นอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้สาวยุคใหม่ไม่ทาแป้งนะคะ กดแค่หยดเดียวนะคะ เบสตัวนี้แป้งบำรุงกันแดดอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ ทานิดเดียวหน้าฉ่ำหน้าเด้งเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะสำหรับสาวๆที่อยากหน้าขาวหน้าใสเด้งนะคะ ปลัดเซลล์ก่อนทุกครั้งนะคะ เราต้องปลัดเซลล์บ้างนะคะ ถ้าไม่ปลัดนะคะ หมองคล้ำเราทาอะไรลงไปมันก็จะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าเราผลัดแล้วนะคะ เราทาอะไรลงไปก็จะฉ่ำจะเด้งนะคะ แค่นี้เอง หน้าก็จะใส ใสพร้อมเด้งพร้อมบำรุงนะคะ กักความชุ่มชื้นนะคะ สาวๆที่ชอบหน้าฉ่ำหน้าเด้งนะคะ ไม่ต้องทาแป้งเยอะนะคะ เพราะเราการที่เราทาแป้งเยอะนะคะ แป้งมันจะผสม รองพื้นเยอะ มันจะทำให้หน้าเราแห้ง เวลายิ้มทีก็ตีนกาตีนไก่นะคะ แต่ตัวเบสนะคะ เบสตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า ยิ่งทายิ่งสวย ยิ่งฉ่ำยิ่งเด้งนะคะ
If you must go,
เห็นไหมคะแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ สำหรับพี่หวานนะคะ
darling, I'll set you free.
ส บายๆนะคะแต่ละวันนะคะหลังจากนั้นนะคะพี่หวานก็ทาที่ปัดแก้มนิดนึงนะคะปัดแก้มแบบเบาๆนะคะแค่นี้เราก็สามารถไปทำงานแล้วได้แล้วนะคะ
I won't try to stop you now from leaving, 'cause in my
นะคะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะสาวสาวที่สนใจนะคะ <coughs> สาวๆที่สนใจหน้าเด้งฉ่ำวาวนะคะยกกระชับลดริ้วรอยรอยหมองคล้ำหน้าใสเด้งนะคะสอบถามพี่หวานมาได้เลยนะคะ 0918239280 นะคะรับรองว่าไม่ขาวไม่ใสไม่เด้งมีอาการแพ้ระคายเคืองเราคืนได้นะคะเพราะของเรามีอย.ทุกตัวรับรองนะคะวันนี้พี่หวานเอาเคล็ดลับความสวยหน้าเด้งฉ่ำวาวมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
One of these days I will lead you back.